เอาล่ะปะวันนี้เราอยู่ในแบบของเดสโตเกลในการมาเสนอการนะครับผมก็วันนี้จะทำคลิปเรื่องของจักรพรรดิเด็กวิสุทธ์กับเจนอนนะครับเป็นหุ่นยนต์เหมือนกันนะเว้ยก็คือกูจะเล่นเป็นเจนอนส่วนโน้นเล่นเป็นจักรพรรดิเด็กอะแต่คือเมื่อกี้คือแบบกำลังเปิดคลิปคือมันห้าวไงจักรพรรดิเด็กตัวนี้มันห้าวยังไม่มีอันติแล้วมันห้าวไงแล้วพอมันห้าวกูก็ใส่ดิ
มีไหนเฮ้ย โอ้โห จับหมัดแรกได้เฮีย ชิวชิวชิว
จริงจริงครับเฮียจริงครับเฮีย โอ
ชิว้จริงชิวจริงถึงเวลาแล้วไอ้เหี้ยอืม
ยเชี่ยแล้ ว
อืม
เอ้ยแล้วโบ
อืม
มันขโมยจากบ้านเด็กเป็น
โอ้
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหี้ยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวกูหลอกด้วยเสียง
โอ้
เข้าหลัง โอ้ย สวย
อุ้ย โอ้ไอ้เหี้ย
อิ่มอร่อยเดี๋ยวพี่โตอะไรอ่ะมึงห้าวเหรอมึงอยากรู้จักเจนอสใช่ไหมเดี๋ยวกูจัดให้น้องกูกลับมาเป็นเวอร์ชันถังขยะนะกูลืมเปลี่ยน อะไร มึงห้าวนะเจนอสด้วยกันอ่ะ มึงห้าวใช่ไหม กูจัดให้พี่ไปเลยมึงอ่ะเหมาะกับมึงดี เรียบร้อยไม่เลยนะหนึ่งตัวที่สอง หาโผล่ละน้อง
โอ้ โอ้โหโอ้โห
โคตรมันแต่เวลาตายมาละอุ้ยมันเลียตี้เหรอโอ้โหชี้หาละ เต้นไปก่อนเลยเฮียเต้นไปก่อนเลยเฮีย ปอเต้นไปก่อนเลยเฮียอุ้ย ไม่เป็นไรมีหนึ่งแถมหนึ่ง อ้าวไอ้นี่อยากโดนเองขอบคุณมากน้อง
จริงเฮียจริงเฮียจริงเฮีย
ว้าวอุ้ยเอาเรื่องว่ะ ห้าวเหรอมึงห้าวเหรอมึงห้าวเหรอได้เวลาละ เวลาของอร่อยเจนอส ไปไหนละพี่เฮ้ยอย่า เอายิงดิยิงดิ ตื่นกระชาที่ผายกู
อืม
ล่ามาเลยเพื่อนล่ามาเลยเฮียแต่กูจะล่ามึงเองอะ มึงจะลอยอยู่ทำไมข้างบนอะ <laughs> จะลอยอะไร เรียบร้อยกลายเป็นของอร่อย
ร้านเมดิซีน บริการขายไก่ตัน ไม่ว่าจะเป็นใน map ของ Blue Lock Rival map Blox Fruits หรือจะเป็น map Anime Adventure และในอนาคตอาจจะมี map อื่นๆอีกมากมาย รวมถึงกระทั่งการเติม Robux ด้วย หากใครสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
ไปหมดเลยวะไปแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
อะไรอะไรกูไม่กลัวหรอกไอ้โอ้
อะไรอร่อยจริง จริง ไม่กลัวกูหรอไม่กลัวกูหรอ
วิ่งเหี้ย โอ้โหแพ้ขาดเลยเหี้ย เออ
ก็เหมาะดีกับมึงนะไม่กลัวกูใช่ไหม เย้ยแล้วก็บินในนาง เฮ้ยมึงมาดิวะ เฮียแล้วโอ้โหยังกาโร่เหรอ ปึ๊บดูกูหลอก โดนตายแน่มึงกูบอกให้ มึงไม่ตายเหรอแถมให้หนึ่งดอกโอเคตายละฮึบมึงอะไรล่ะมึงส่งหุ่นยนต์ตัวเล็กบ้ากูนี่เลยออกไล่นาง ดักเกิด อืม ฮึบ
โอ้ยอย่าโดนถึงนะมึง
เผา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 
เอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวท่านี้ไม่ดีเลยของไม่เป็นไรมันไม่ดีแต่ได้ดีแน่
ไปเบาเบาเบา
มึงจะวิ่งไปไหนมึงจะวิ่งไปไหน
อยู่ไกลแล้วเบาอยู่ไกลแล้วเบา
จริงหรือเปล่าครับเฮีย กูมาแล้ว ฮึบ โอ้ยฮึบโอ้สวยฮึบฮึบตายซะเลย เรียบร้อยตาย
เออ เออ
ก็คุมเคียวไม่ทัน
อุ้ยเชื่ออะไรมันยาว
เฮ้ยโอ้โหอุ้ยเอ้า หงุดหงิดเว้ย พี่ชายจะมาด้วยพี่ เฮ้ยโอ้ยโอ้ย What the fuck What the fuck โอ้ยอะไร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  เชื่อแล้ว
เออดูดิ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 
ก๋วยเตี๋ยวร้อนจ้า เสียงนี้ไม่ดีเลย เฮ้ย มันสวยเจนอส
โอ้ยเหี้ยเหยียบเลย
นี่เขาเรียกว่าเจนอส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 ช่วยด้วยกันนะดิ เฮ้ย มึงใช่ไหมที่มึงเผากูกูจำได้นะกูจำได้นะกูจำได้นะมึงเผากูเหรอ
ช่วยจริงช่วยจริง ช่วยจริงเฮียช่วยจริงเฮีย
เผากูเหรอ
อี โอ้ยไม่ถึงไอ้สัส
โอ้ยจิบหายแล้วก็ตาย
โอ้
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนฮะไปกินมะหมี่นง
ไม่ดีไปไหนแล้วพี่ชาย นี่ไงนี่ไงดูดิดูดิดูดิเออโดนละ
จริงเฮีย
โอ้
จริงเขาเฮีย ฮึบเฮ้ยเฮียละเฮียละ
โอ้
อุ้ยหลบก่อนนะน้องเกือบตายเกือบตายเฮ
โอ้ ไอ้นี่จะต้าย
ยเกือบตายกูจะลั่นน่ะ ใครจะมาล่ากูกูไม่รู้กูจะลั่นนะน้องมึงใช่ไหมเจนอสจะล่ากูเหรอ จะล่ากูใช่ไหมมาเด อนุมาส่งมาเหรอตายละ เฮ้ย ได้ว่าตายหมดแล้วมา กูจะเอาแม่งให้หมดเต้นี่แหละ มึงต่อยอะไรมึงต่อยอะไร อะไร มึงวิ่งได้วิ่งไปพอกูจะส่งของอะไรไปหามึงเอง กูให้แบบว่าเสิร์ฟให้ทุกที่ทุกเวลาน้อง แล้วที่ตรงนี้เผื่อให้มึงด้วย
โอ้
ฮึบ อะไรตายน้องชุดเดียว
โอ
ทำดีมากไอ้น้อง เลี่ยวเลี่ยว เหี้ยนะเฮ้ย
สอง อืมอืม
เฮ้ย โอ้ยยังได้อยู่ ไปไหนละเฮียไปไหนละเฮียไปไหนละโอ้ย
เฮียเฮีย แอ ม
เสริมนี้มันรวมเจนน็อกกันเลยไงวะเรียบร้อ
โอ้โหไอ้
เฮ้ยอะไรโอ๊ยเฮ้ยโอเคยังชิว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 ไม่ติดไม่ติด สวยโอ้ กูนึกว่าโดดไกลติดอยู่ตรงต้นไม้
มันทิ้งไอ้เหี้ย
ทิกเหรอทิกเหรอ เฮ้ย อีกลอย ไม่เป็นไร
โอ้โหไอ้เหี้ยต้นไม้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 
กูจะลอยแล้วมันจะทำไม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
ละวันอีกหนึ่งต่ออีกหนึ่งต่อ
โอ้โห โอ้โหกากบาทต้นไปเหี้ย โอ้
โอ้โห ไม่ให้มึงรอดเลยอ่ะน้องกูมึงรอดอยู่เนี่ยนะหนูกูมึงรอดอ่ะ เฮ้ยไม่ตายก็ บ้าไปแล้ว รอดไปได้ยังไง
เออ
จะไม่รอดในฝีมือของเจนอสกูเลยน้องแต่กับพัดเด็กที่เขาว่าแน่
คุยเมียตีไอ้เหี้ย
เจอ แล้วมันมีหรือยัง เฮียแล้ว
อืม
ลบ
อืม อืม อืมเดี๋ยวดิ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 เออเออ
เฮ้ย โอ้โอ้ เฮ้ยช่วยด้วย พี่ชายวิ่งมาเผา
โอเคเรียบร้อยดำ